สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น JASIF แล้วก็หุ้น DIF นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นทั้ง2บริษัทนะครับ ก็คือหุ้น JASIF แล้วก็ DIF นะครับ ซึ่งทั้งสองหุ้นนี้ก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองนะครับ อย่าง JASIF เนี่ยก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine นะครับ DIF ก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าทั้งสองกองทุนนี้ทำธุรกิจคล้ายกันนะครับ แต่ว่าเป็นของอีกคนละเจ้านะครับ อย่าง JASIF นะครับ ก็จะเป็นของ Jasmine นะครับ หุ้น Jazz นั่นเองนะ DIF นะครับ ก็จะเป็นของหุ้น True โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของ JASIF นะครับ หรือว่ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine นะครับ เราก็จะพบว่า ตัว JASIF นะครับ ก็จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์เส้นใยแก้วนำแสงจำนวน 1.68 ล้านคอกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นสายเชื่อมต่อโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ โดยก่อนหน้านั้น JASIF เนี่ยเขามีเส้นใยแก้วนำแสงอยู่ที่ 980,500 คอกิโลเมตร ก่อนที่ในช่วงปลายปี 63 นะครับ จะได้เพิ่มมาอีก 700,000 คอกิโลเมตร โดยที่เส้นใยแก้วนำแสงเหล่านี้นะครับ ก็มีอายุการใช้งานถึง 50 ปี และสามารถนำมาบำรุงรักษาโดยนำเส้นใยแก้วนำแสงอันใหม่นะครับ มาทดแทนเส้นใยแก้วนำแสงอันเดิมนะครับ โดยมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างถูกนะครับ แต่ทีนี้นะครับในส่วนของรายได้หลักของ JASIF นะครับ ก็จะมาจากในส่วนของการเช่าเส้นใยแก้วนำแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งลูกค้าหลักของเขานะครับ ก็คือในส่วนของ Triple T Broadband นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของหุ้น Jazz นั่นเองนะครับ โดยที่ Triple T Broadband นะครับ ก็ได้มีการทำสัญญาประกันรายได้กับ JASIF นะครับ โดยสิ้นสุดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 แต่ว่าล่าสุดนะครับ ก็มีการมาต่อสัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยาวไป 6 ปีนะ ก็คือสิ้นสุดในวันที่ 29 มกราคม 2575 สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ ล่าสุดนี้ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,075.21 ล้านบาทนะครับ ซึ่ง year on year เนี่ยก็บวกขึ้นมา 7.50% นะครับ โดยที่งบผลประกอบการครึ่งปี 64 นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 152.22 ล้านบาทนะครับกำไรสุทธิในครึ่งปีเนี่ยลดลง 4.37% ทีนี้ในส่วนของค่า PBV นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ากองทุนรวมเนี่ยเขาจะเรียกค่าอันนี้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าค่า PBV เนี่ยในนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่ 0.90 เท่านะครับ ก็ถือว่าตอนนี้นะครับราคากับ Book Value เนี่ยคือราคามันค่อนข้างที่จะต่ำกว่า Book Value นะครับซึ่งเวลาที่เราจะไปซื้อกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือกองทุนรวมอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะซื้อตัวที่เขามีราคาบนกระดานที่ต่ำกว่า Book Value ซึ่งอันนี้นะครับมันก็หมายความว่าราคาบนกระดานเนี่ยต่ำกว่า Book Value ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะมันจะได้ราคาที่ค่อนข้างต่ำอะไรแบบนี้นะโดยที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 9.95% นะครับซึ่งถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยการจ่ายปันผลของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 7-9% นะครับซึ่งก็ถือว่าตัวกองทุนเนี่ยก็ให้ปันผลออกมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ปัจจุบันนะครับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine นะครับก็มีราคาอยู่ที่ 9 บาท 95 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้มาดูกันที่หุ้น DIF กันบ้างนะครับสำหรับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลหรือว่าหุ้น DIF นะครับสำหรับสินทรัพย์ที่ DIF เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับก็ได้แก่เสาโทรคมนาคมนะครับจำนวน 9,727 เสา แล้วก็เส้นใยแก้วนำแสงนะครับจำนวน 1.38 ล้านคอกิโลเมตรโดยที่เขามีอายุสัญญารับประกันรายได้จาก True นะครับถึงปี 2576 แล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของการได้สิทธิ์การเช่าระยะยาวนะครับได้แก่สิทธิ์รายได้ค่าเช่าบวกสัญญาเช่าระยะยาวบวกสิทธิ์ซื้อก่อนนะครับของเสาโทรคมนาคมจำนวน 6,332 เสา เส้นใยแก้วนำแสงจำนวน 1.68 ล้านคอกิโลเมตรแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ระบบสื่อสารสัญญาณ 9,169 ลิงก์นะครับของทาง True นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการรับประกันเช่าสินทรัพย์ของกองทุนจนถึง 15 กันยายน 2576 โดยที่งบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น DIF นะครับตัวกองทุนก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,943.24 ล้านบาท กำไรสุทธิของตัวกองทุนนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 3.50% year on year นะครับในขณะที่งบผลประกอบการครึ่งปี 64 นะครับตัวกองทุนก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 39.52 ล้านบาทนะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้น 2.79% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2563 หรือว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับค่า PBV ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 0.76 เท่า ก็ถือว่าราคาบนกระดานนะครับต่ำกว่า Book Value อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยเวลาที่เขามาซื้อกองทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเขาจะซื้อในราคาที่ต่ำกว่า Book Value นะครับเขาจะมองว่าราคามันจะได้ราคาที่ค่อนข้างถูกอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับในปัจจุบันเนี่ยหุ้น DIF เนี่ยจ่ายปันผลออกมาอยู่ที่ 8.35% นะครับซึ่งย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าการจ่ายปันผลของหุ้น DIF นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-6-7% ต่อปีนะครับก็ถือว่าให้ปันผลในระดับกลางๆไปหาสูงนะครับ ส่วนราคาของหุ้น DIF นะครับในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 12 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมนะครับทั้ง JASIF แล้วก็ DIF นะครับก็ถือว่าเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานที่น่าสนใจทั้ง 2 ตัวเลยนะครับประกอบกับในช่วงโควิด -19 นะครับตัวบริษัทก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขานะครับก็มาจากในส่วนของค่าเช่าที่ ลูกค้าหลักของเขานะครับก็ต้องมีการจ่ายให้เขาทุกๆรอบอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับตามสัญญาที่เขามีการทำกันเอาไว้แล้วก็รู้สึกว่า รายได้ของเขาเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วยนะครับตามอัตราส่วนของการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าเขาทำสัญญาอะไรกันไว้อะไรแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกอีกนิดนึงนะครับสำหรับทั้ง2กองทุนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น JASIF หรือว่า DIF นะครับ ทั้ง2กองทุนนี้อาจจะเหมาะกับการเข้ามาถือเพื่อรับปันผลนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมาลุ้นเรื่องการเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราดูจากการขยับของราคาเราก็จะพอเห็นแล้วนะครับว่าราคาของหุ้นทั้งสองหุ้นนี้นะครับมันไม่ค่อยที่จะไปไหนแล้วก็เวลาขยับทีนึงก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจหุ้นปันผลนะครับกองทุนรวมทั้ง2ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ เราสามารถเข้ามาเลือกได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ